สามดอกกุหลาบเป็นหนึ่งคำถามนะเจ้าทั้งหลายอืม เพราะว่าจะอยู่อีกสักพักถึงห้าโมงเขาจะไปนะตอนนี้สี่โมงกว่าแล้วนะเจ้าทั้งหลาย เมื่อเจ้าเข้ามากันแล้วเจ้าก็จงกดแชร์กันออกไปเซ นะ เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ว่าไงหมอดูอินดี้ไปไหนไปเที่ยวไหนมา ไปเที่ยวไหนมาหมอดูอินดี้ ฮะ เร็วเซ จัดของขวัญมาคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชิ้น ปุ่มปุยสายมูสวัสดีนะสายมู นะ เร็ว เอา พี โอ พี ว่าไง เร็วสิเจ้าทั้งหลาย
อืมเหลือหนึ่งเหรียญ
เร็ว จัดไปคนละ เก้าพันเก้าร้อย